สวัสดีครับผม บ่าวเกมนะครับเซลล์ขายรถคูโบต้า เลิก9:09 นครับมาฮอด 2:30นะครับ บรรยากาศ ฝนตกใหม่ๆนะครับชุ่มฉ่ำ หลังคานี่รถ เอานบแล้วมาแรงเนาะพลาสติกฟิวกันเลย อีกแล้วนะครับ L5228 ครับ กระแสมาแรงดีครับช่วงนี้ L5228 ลูกค้า คุณ ก็เรียนนะครับลูกค้ามาถ่าย รับรถนะครับ L5228 นะครับ ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นดาว 45,000 บาทนะครับ 7% นะครับ บ่าวเกมก็จะไทยนะครับเป็นฟรีดาวนะครับ จ่ายเท่าพรบ 3,900 บาทครับ ส่ง8 ปีนะครับรายปีมีงวดย่อยเดือนละ 2,000 ครับ งวดใหญ่ก็ประมาณ 150,000 ครับ8 ปีนะครับ อันนี้เป็นลูกค้าใหม่นะครับ พอเราอยู่บนสังสางนะครับ นายอ่อนศรีผาดานะครับ พ่อเรนบ้านสร้างช้างนะครับ กระแสดีต่อเนื่องนะครับ L5228 ลูกค้ามารอต้อนรับนะครับ ต้องยอมรับนะครับว่า L52 นี่ กระแสมาแรงอีหลีครับอยู่ใดก็มีแต่52นะครับ L5228 ครับ จากฝูงพันธุ์ใหม่ทลายขีดจำกัดนะครับสโลแกนมัน แต่ว่า L5018 SP ก็ ส่วนลดนะครับมาแรงคือกันนะครับส่วนลดถ้าไผมักส่วนลดได้หลาย ครับ รถเก่านะครับ ทั้งร้านก็เจริญชัยข้างในก็ยังอยู่นะครับประมาณ3คันนะครับ3คัน คูโบต้าเจริญชัยข้างในนะครับ สนใจโทรสอบถามเข้ามาได้นะครับบ่าวเกมนะครับ0895850577 บรรยากาศยามเช้านะครับขึ้นฝนตกคักนะครับ เห็นแต่ลูกค้าโพดไต่อึ่งเก็บอึ่งกันนะครับคือสิมากันขึ้น <coughs> ขออนุญาตเอาลอตเตอรี่ลงซอยเอานกครับ ของแถม3รถพ่วงนะครับ อันนี้พ่วงที่1นะครับพ่วงที่2พ่วงที่3รถสุกครับ <laughs> สองนี่เนาะ
ครับ36
ครับเอาเบื้องต้นเลยเนาะพ่อเดี๋ยวขึ้นเบิ่งก็ได้พ่อ
เอาทำมั่มแค่กินด้วย
คันหำขึ้นเบิ่งก็เป็นอยู่เนาะ
ครับ
คล่องพุ่นละ
ก็พอปานไหนครับก็เป็นว่าครับได้ครับได้สิครับ
<laughs> แม่นครับผมเอาเบิ่งหน้าไม้เนาะครับเนาะ มันจะมีไฟโชว์ให้2ดวงนี่คือว่าคันมันโชว์ขึ้นนี่คือรถเฮาผิดปกติเนาะครับเนาะ เพราะว่าจะเป็นดวงบนหรือดวงล่างเนี่ยครับผม เวลาเครื่องยนต์มันติดนะครับเด้อเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเด้อ ชุดเครื่องอุปกรณ์ด้านหลังเขาซึกล้อได้เนาะพ่อเนาะ ก็จะบ่แนะนำให้เราเปิดเร็ว ครับแล้วก็ เดี๋ยวขออนุญาตลงครับว่า เบิ่ง ตัว อิหยังก็ไม้วัด น้ำมันไฮดรอลิกนะครับเนาะจะอยู่นี่ ครับผมอยู่ข้างเบาะ2ขีดบนนะครับเด้อ ตัวเช็คเห็นบ่ครับ
ครับตัวสองขีดบน
แม่นครับตัวเช็ค ถ้ามันหายเฮาก็ หาหม่องมันหายก็ทำการซ่อมแซมก็เติมน้ำมันเข้าไป แต่ว่าโดยมากมันจะอยู่ที่ล้อหลังนะครับผมที่มันจะออกก่อนหมู่ แต่ว่าถึงขั้นมันรั่วมันก็จะบ่เฮ็ดให้รถเฮาแบบมีปัญหาหรอกครับมันก็อาจจะซึมนิดๆเนาะครับเนาะ แล้วก็ตัวชุดเบาะนี่ก็จะปรับขึ้นปรับลงได้อยู่นี่นะครับเด้อ ตัวปรับสูงปรับต่ำส่วนขยับเดินหน้าถอยหลังก็จะเป็นหูสลักนี่ มีให้5ระดับ กับชุดเข็มขัดนิรภัย ใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้ครับผม ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปทาง เดี๋ยวลูกค้ามาเบิ่งนำผมทางนี้ครับผม <laughs> อยู่ทางนี้ครับ ครับในส่วนมาฝั่งด้านขวาตัวนี้จะเป็น คันเร่งนะครับเนาะคันเร่งจะเป็นคันเร่งมือ ตัวนี้ก็คันเร่งเหมือนกันตัวนี้ใส่ในกรณีที่เฮาคิดว่ามันปลอดภัยหรือว่าเฮาปั่น เกียร์โรตารี่หรือว่าไถให้หน้าให้กับควงยาวๆโดยที่ว่าเฮาบ่ต้องเหยียบคันเร่งนะมันจะบ่ได้ปวดขาเฮาแต่ว่าตัวนี้ก็บ่แนะนำให้เฮาใส่ในที่ชุมชน เพราะว่าคันเฮาใส่ไปมันจะเป็นขาคันเร่งค้างเนาะครับเนาะ ประมาณนี้นะครับเฮาดึงไว้มันจะค้างจังซี่มันจะบ่ขึ้น บางทีมันอาจจะเกิดอุบัติเหตุ โดยเสียงเครื่องยนต์อหย่างนี่แหละเวลาเฮาเหยียบคลัตช์มันจะหอนขึ้น แล้วก็ก้านเบรกนี่มันจะมีให้2ก้านนะครับเนาะ ก้านซ้ายทำงานเฉพาะด้านซ้ายแยกอิสระ ก็คือว่ามีเฉพาะล้อหลัง ปลอดภัยที่สุดคือว่าเราล็อกไว้ เหยียบถือการได้ไปนำกันนะครับเนาะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวล็อกเบรก ให้แม่นรถกระบะกับว่าเบรกมือนะครับผมล็อกไว้ ในกรณีที่เราจอดในที่ลาดชันหรือว่าขึ้นเคลื่อนย้ายไปก็ล็อกเบรกนำ ครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็น control ใบมีดหน้าตามที่ลูกค้าเคยใส่เนาะครับเนาะ control ด้านหลัง เกียร์โรตารี่ก็มีให้2ระดับ750กับ520รอบต่อนาที safety อยู่นี่ตัวหนึงนะครับเนาะ ก็ระวังเวลาเฮาปั่นก็อย่าให้ดับตอนที่เฮา ทำงานอย่าให้เครื่องดับ ถ้าสมมุติดับอยู่ท่านี้มันก็จะรถเราจะสตาร์ทครั้งต่อไปมันจะบ่ติด
ครับ
เราก็ต้องหาวิธีหมุนเพลาเกียร์โรตารี่นะ ให้ได้เพื่อที่ว่าขยับสวิตช์ตัวนี้ขึ้นให้เป็นเกียร์ว่างนะครับเนาะ
ครับ
มันก็จะเป็นปัญหาอยู่ ก็คือว่าเวลาเราเข้าน้ำมุมกันแท้นี่เราก็ ระวัง อย่าให้มันดับดับก็จะเป็นปัญหาใหญ่หลวงเติบอยู่
ครับ
ครับแล้วก็ตัวนี้ตัวล็อกกันฟรีนี่จะเป็นตัวยกเว้นการรับประกันหลักๆของตัวรถเนาะครับเนาะ
ครับ
ก็คือว่าเอาง่ายๆเพิ่นบ่ได้รับประกันให้ เงื่อนไขในการใช้คือว่า1รถตั้งตรง2ห้ามหมุนพวงมาลัย3ขึ้นในเกียร์ต่ำ แต่ว่าสมมุติว่ารถเฮาติดลมปุ๊บนี่เฮาก็เอาผู้อื่นมาลากมันจะปลอดภัยกว่าเนาะครับเนาะ ครับซึ่งคัน สมมุติว่ารถเฮาติดลมปุ๊บมันต้องเอียงอะล่ะ มันเอียงทางใดทางหนึ่งมันก็จะอยู่นอกเงื่อนไขของเพิ่นนั่นล่ะ มันจะเฮ็ดให้รถเฮา อาจจะเฟืองท้ายแตกเนาะครับเนาะ
ครับ
ก็จะมีเป็นหมื่นขึ้นเนาะครับเนาะค่าซ่อมแซมเพิ่น ครับเดี๋ยวเบิ่งด้านหน้าครับบัด ครับตัวเบิ่งน้ำมันเครื่องจะอยู่ด้านซ้ายเด้อครับเด้อ ก็ตรวจเช็คแบบคือรถยนต์ทั่วไปเลยครับผมให้ได้2ขีดบน นี่เนาะครับเนาะตรวจเช็ค
ครับ
แต่ยามเช้าเราก็ตรวจเช็คก่อนทำงานก็ตรวจเช็คน้ำมันเครื่องแล้วก็ น้ำหม้อน้ำลูกค้าจะเบิ่งอยู่ฝาหม้อน้ำก็ได้หรือว่าอยู่หม้อพัก ก็ให้ได้ขีดเพิ่นเนาะครับเนาะ
ครับ
แม่นเราเติมเข้าไปหลายกว่านี้ก็ได้อยู่น้ำหม้อพัก
นี่บ่หมอน้ำ
แม่นครับเติมไว้ปุ๊บคันมันร้อนมันก็จะดูดออกคือเก่า จะอยู่ระดับของเพิ่นก็คือระดับนี้ระดับสูงสุดของเพิ่นนั่นล่ะ ครับแล้วก็มีตะแกรงดักฝุ่นแบบหยาบเนาะครับเนาะ ในกรณีที่เฮาเผาไร่เผานาหรือว่ามันมีใบเฟืองมาติดตรงนี้มันจะเกิดความร้อน อยู่หน้าไมค์ กรณีที่มันเกิดความร้อนได้ก็จะมีอยู่ สองกรณีนะครับเนาะคือว่าแผงหม้อน้ำมันตันไปนะครับเนาะ ฝุ่นที่เข้ามานี่มันจะเป็นฝุ่นที่ละเอียด ก็คือว่าเฮาเป่ามันก็บ่ออกดอกอายุการใช้งานคือว่าเบิ่งดำที่สุดแล้วล่ะค่อยเปลี่ยนแต่ตัวนี้เฮาเป่าทุกมื้อที่เฮาทำงาน สำคัญเด้อครับกรองอากาศเพราะว่ารถเฮาอยู่กับฝุ่นเนาะครับเนาะ มันจะเฮ็ดให้เครื่องเฮาหลวมแม่นครับผม
มันสิเป่าแห้งเลยปวดปวดปวดจังซี่นะ
แม่น จะเฮ็ดให้เครื่องเฮาหลวมเร็วก็อยู่กับตัวนี้ล่ะกับ กรองซุ่มกรองเปียกอย่าฝืนใช้เด้อพ่อเด้อเฮาครับถ้ามันเปียกมันซุ่มก็ซื้อตัวใหม่ดีกว่า มันอาจจะมีละอองน้ำเข้าไปในหัวลูกสูบมันอาจจะเฮ็ดให้ ชุด อุปกรณ์ด้านในมันเกิดความเสียหายได้เนาะครับเนาะ ก็บ่แนะนำให้เราใช้ หรือว่ากรองท่อกรองท่อหยังท่ออากาศนี่รั่วเราก็ ทำการซ่อมแซมครับเพราะว่ารถเราอยู่กับฝุ่นนี่สำคัญอีหลีครับผม มันจะเฮ็ดให้ออกมาเบิ่งมาตรวจสอบเขาก่อนอยู่แล้วล่ะครับผม แล้วก็แบตเตอรี่1ปีแบบมีเงื่อนไขก็คือว่า1เดือนฮอดเดือนที่3นี่รับประกันให้ 100% ของค่าแบต เดือนที่4มันจะมี <coughs> ในส่วนที่ลูกค้าต้องเพิ่มเติมคือว่าอยู่เดือนละ 10% นะครับเนาะฮอดเดือนที่12ครับในส่วนแบตก็เป็นแบบน้ำดูแลแบบคือแบตรถยนต์ทั่วไป